สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะว่าชาวราศีมีน จะเป็นยังไง การดูดวงเป็นดูการดูดวงแบบโหราศาสตร์นะคะ เป็นช่วงที่คุณอยู่ไม่ค่อยติดบ้านมีเหตุผลที่ต้องให้เดินออกจากบ้านอยู่บ่อยๆ ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารคบค้าสมาคมกับผู้คนต่างๆมากมายนะคะ ก็จะมีความรู้ความสามารถแล้วก็คุ้นเคยกับสังคมที่คุณอยู่ แต่ก็มักจะมีปัญหาติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งาน เขาเรียกว่าให้ระวังให้ระมัดระวังเกี่ยวกับความใจร้อนความหงุดหงิดของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ให้คุณจะมีความกระตือรือร้นกับการหาเงินหาทองเป็นพิเศษค่ะ หนักเอาเบาสู้ความขยันหมั่นเพียรรัก มีความขยันหมั่นเพียร มีความรักในการทำงานนะคะ ระวังอารมณ์ที่รุนแรงในเรื่องหลายๆเรื่องนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องการทำงาน มีความรักในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นคนเจ้าชู้หมกมุ่นไปกับคนรักจนทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจตามมาด้วยก็ได้ เพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ก็อาจจะนำลาภผมมาให้คุณนะคะ ชีวิตช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะ ในด้านทรัพย์สินเงินทองก็ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น รวมไปถึงในด้านความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ ความรักของคุณอาจจะไม่โดดเด่นในช่วงนี้ แต่ก็จะมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือคนเก่าที่เคยเลิกลาไปอาจจะกลับเข้ามาคุย หรือว่าใครที่ยังไม่มีคู่อาจจะมีคนเข้ามาคุยได้นะคะ แต่ก็ต้องให้ระวังเขานิดนึงว่าบางครั้งตัวคนอื่นเขาที่เข้ามาอาจจะมีเรื่องที่ไม่จริงใจเรื่องคลุมเครือค่ะ มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนหรือผู้หญิงได้รับข่าวสารจากผู้หญิงหรือมีการพบปะพูดคุยกับคนใกล้ชิดสนิทสนม การเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอาจจะใช้จ่ายไปกับของสวยๆงามๆเพื่อที่จะดูแลตัวเองนะคะ มีอารมณ์อ่อนไหวมาก มีมากๆ มีลาภปาก มีลาภผล มีโชค มีลาภ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ มีการติดต่อสื่อสารค้นคว้าหาความรู้กับเพื่อนฝูงนะคะ ให้ระมัดระวังความขัดแย้งทะเลาะวิวาท มีเรื่องให้กวนใจที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ ดาวพฤหัสในระยะนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหวมากๆ เพราะว่าดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในช่วงของ ภพวินาศนะคะ นอกจากนี้ก็จะอาจจะถูกใส่ความเสื่อมเสียมเสียชื่อเสียงก็ควรให้ระวังเร่งทำบุญให้มากๆนะคะ จะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาค่ะ เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดี อาจจะได้โชคได้ลาภจากผู้หญิง หรือจากมารดา ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงหรือไม่ ก็จะได้รับมรดก ของเก่าๆก็ได้นะคะ ดาวอาทิตย์จรฉากก็ได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้สำเร็จค่ะ มีธุรกิจที่ราบรื่น มีช่องทางการทำทำมาค้าขายที่ดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นๆนี่อาจจะเยอะเป็นพิเศษทางด้านการงานก็จะมีเพื่อนฝูงเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ระวังศัตรูนะคะ ระวังศัตรูที่มองไม่เห็นรวมไปถึงอาจจะเสียทรัพย์หรือเสียการ การเงินอาจจะผิดพลาดในด้านการเงินต้องให้ระวังเกี่ยวกับปัญหารวมไปถึงคนอิจฉาริษยาคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณก็จะพูดจาในเชิงที่อาจจะข่มขู่ผู้อื่น หรืออาจจะสั่งสอนผู้อื่น ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนภายหลังก็ได้ค่ะ ดาวอาทิตย์จรทับลัคพฤหัส ได้รับความสุขกายสบายใจโชคลาภจากครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือเป็นช่วงที่การเงินไม่ค่อยติดขัดนะคะ การเงินประสบความสำเร็จดีมากๆให้ระวังการถูกนินทาค่ะ เป็นช่วงที่อาจจะต้องกระตือรือร้นในการหาเงินเป็นพิเศษ หนักเอาเบาสู้นะคะ ให้ระวัง จริงๆก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับคนรักค่ะ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่า ได้โชคได้ลาภผู้ใหญ่แต่ก็ต้องอาจจะห่างจากครอบครัวไปนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีการพลัดพรากจากคนรักไปทำงานในที่ไกลๆนะคะ แต่ก็ให้ รู้ให้ระวังอารมณ์ของตัวเอง อาจจะรู้สึกคิดถึงคนรัก มีความหดหู่ใจขี้หงุดหงิดนิดๆหน่อยๆนะคะ มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณผ่านไปได้ แต่โดยรวมแล้วก็ดีค่ะ สุขภาพของคุณก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว โรคเก่าๆที่อยู่ในตัวคุณอาจจะกำเริบขึ้นมาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าปวดเท้าปวดแข้งปวดขานะคะ หรือโรคผื่นคัน เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ยังไงแล้ว ขอให้คุณนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ มีสติกับทุกๆวันแล้วคุณจะ มีความสุขกับตัวเองได้ทุกๆวันเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ